ครับท่านผู้ชมผมกบมอสี DIY ครับพี่น้อง สิพามาเฮ็ดประตูเลื่อน อ่าแบบปิดอัตโนมัติอ่ามาทดสอบเบิ่งครับ อ่าในเปิดครับ อ่า สวยงามครับพี่น้อง เฮ็ดได้ง่ายๆครับอ่ะเบิ่งมาอีกรอบหนึ่ง ปั๊บ เรียบร้อย อ่ะมาเบิ่งกลไกครับ นี่เด้อ นี่ครับ อ่า สลิงครับเนี่ยสลิงไอเอ็นเอ็นมันสลิงเอ็นครับ อ่า เอ็นตกปลาเฮาเนี่ย เอ็น อันนี้ก็แจนพัดลมครับแจนพัดลมเก่า เออบากร่องหน่อยให้มันเข้า อ่าในตัวขาซ้ายพัดลมครับ อ่าดึงมาเปิดทีเด้อ ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เฟืองซ้ายพัดลมครับ บากร่องหน่อยมันเข้า สิเนาะนี่มา น่ะ ไปกวดน้ำมาที่นี่ เวลาเราเปิดเนาะมันก็สิเลื่อนขึ้นตืด นะครับ ชับเรียบร้อยสวยงามครับ เฮ็ดได้ง่ายครับพี่น้องมาเอาไปเฮ็ดใส่เบิ่งครับบ่ต้องใส่บ่ต้องปิดเราเปิดแล้วเราย่างหนีโลดนี่ มันปิดเองเนาะ น่ะ บ๊ายบายไปแล้วครับ